จากกรณีคดีดิไอคอนกรุ๊ปสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงข่าวยืนยันสั่งไม่ฟ้องมินพีชญาและแซมยุรนันท์ทั้งสองคน เนื่องจากไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะรับฟังได้ว่าร่วมกระทำความผิดมาตั้งแต่ต้น แซมยุรนันท์กับมินพีชญารอดคดีดิไอคอนกรุ๊ป มินพีชญานักแสดงสาวได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระเป็นคนแรก และตามด้วยแซมยุรนันท์จากกรณีคืบหน้าล่าสุดดิไอคอนกรุ๊ปธุรกิจออนไลน์ชื่อดัง หลังจากที่ยุรนันท์ภมรมนตรีหรือบอสแซม และพิชยาวัฒนามนตรีหรือบอสมิน ต้องถูกคุมตัวและใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนานกว่า แปดสิบสี่ วัน หลังจากถูกโยงข้อมูลตั้งคำถามพัวพันในคดีดิไอคอนกรุ๊ป และขณะนี้ทั้งสองคนได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสรภาพ เนื่องจากศาลมีคำสั่งไม่ฟ้องมินพีชญา และแซมยุรนันท์ในทุกข้อหา คำถามที่สังคมพูดถึงว่ากรณีที่เกิดขึ้นเมื่อศาลไม่ฟ้องแบบนี้นั้น เท่ากับว่าทั้งคู่บริสุทธิ์แล้วการเยียวยาและการรับผิดชอบ ชดเชยกับเวลาและอิสรภาพที่ทั้งคู่เสียไปนั้น จะเดินหน้าในรูปแบบไหน ขณะที่ตามกฎหมายมีระบุเรื่องการเยียวยาอยู่แล้ว ประเด็นการเยียวยาหลายข้อมูลที่ออกมาให้ความรู้นั้นต่างชี้ว่า ตัวกฎหมายได้ระบุไว้ชัดเจน ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า ถ้าคดีถึงที่สุดเมื่อใดในทางกฎหมายจึงจะถือว่าเป็นผู้เสียหายหรือเป็นเหยื่อหรือเป็นแพะหรือจำเลยที่ศาลยกฟ้องซึ่งขณะนี้กระทรวงยุติธรรมได้ก้าวหน้าในเรื่องสิทธิ์ไปมากกว่านั้น โดยได้เสนอกฎหมายเข้าสู่สภาซึ่งแม้แต่ในชั้นอัยการ หากมีการสั่งไม่ฟ้องแต่คดีไปถึงเด็ดขาดแล้ว เราก็จะเยียวยาให้กับผู้เสียหาย หรือจำเลยที่ไม่ได้รับการประกันตัวชั่วคราว ซึ่งในชั้นของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูหลายราย หากท้ายสุดอัยการสูงสุดชี้ขาดไม่ฟ้อง เขาก็อาจมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยเยียวยา ล่าสุดทางช่องเนชั่นทันข่าวเย็นจากเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง ได้มีการเปิดตัวเลขที่มินพีชญาและแซมยุรนันท์จะได้รับการชดเชยเอาไว้ดังนี้ พรบค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย แก่จำเลยในคดีอาญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่าถูกคุมขัง ห้าร้อย บาทต่อวัน ค่าขาดประโยชน์ตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำปี หกเจ็ด คือ สามร้อยหกสิบสาม บาทต่อวัน กรณีนี้ถ้าถูกฝากขัง แปดสิบสี่ วัน จึงมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชย แปดสิบสี่ คูณ ห้าร้อย เท่ากับ สี่หมื่นสองพัน บาท แปดสิบสี่ คูณ สามร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สามหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท รวมเป็น เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท